พียบเลย
มาจ้า มาจ้า เร็ว มาจอมีแรงเลยเว้ย
เฮ้ยตกอีกอ่า
ช่างมันช่างมัน
ตกแล้ว
ดาลี่ช่วยแล้ว
โอ้ย 8-9 โลเลยวะ
20 โลไป
20 โล
20 โล
เพียบเลย ตาข้างเลยเนี่ยเขาเห็นกุ้ย ทุ่มเทเลยวะ
หอยน้ำหอยน้ำ
จากพม่าด้วยเนี่ย ของสาวกุ้ง เสียแล้ว
อืม
ต้องอุ้ย ก็กลับ
รูปพวกนี้ไม่มีหอยน้ำนะ
มีน้อย ยังหามัน แบบนี้ดีนะ อ๋อแล้วฟ้ามันนี้ นี่ขนาดจะเป็นใจเนาะใจไม่ใจ3 เซนนี่เลยนะ เฮ้ยเวลาเยอะแยะอันบางก็ดี ประมาณอะไรวะลงเนาะ
เดี๋ยวกัน
จับมองเต็มๆประเทศอะไรเขาพูดเนี่ยเนาะ อะไร
อุ้ยดาลี่มาจ้าพี่กิ๊ก
แต่20เอาไปเลย 500
ดาลี่ อะไร500
แต่ถ้าแต่20นะ
500แบ่งกันยังไงสามคน
600เอา
เออพระเจ้า
โอ้ยดูนุ
เรียกเลยไหม
กุ้ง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 
ไปตามก็วิ่ง
ช่างมันหอยน้ำเอากุ้งก้อน
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่600ไม่ได้450คนละ150นะถ้า20 โลให้150เอาไหม
เกินครับ
เอาละ
เกินนี่อีก
โลหมดแล้วนะ
เกิน
เกิน20เหรอวันนี้
20เอาไม่น่าเกิน20
ถ้า30ให้คนละ200เอา
ไม่ถึง กุ้งล้วน
เอาถ้าเกิน20ให้คนละถ้าเกิน25 โลให้200แต่ถ้า30 โลก็ให้200นะหมอจอนะ เปล่าเร็วๆนะมีแรงไหม
ไม่ต้องเบิกอยู่ตัง
โก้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  ปากไกลนะ
เออให้200ไม่ต้องเบิกแหละ
มาแล้วหอยน้ำ
ไปน้ำมาแล้ว
เหล่านี้แหละ
ช่างมันหอยน้ำเอากุ้งก้อน ปลาก็เยอะ
ใช่ไหม ปลาก็เยอะกุ้งก็เยอะเต็มไปหมด
นะ